ให้พูดคุยร้องเพลง แบบเป็นกันเองคลายเหงาสาวอยู่เมืองไกล ขอบคุณ user FC เคาะจอเคาะใจ ส่งกุหลาบรถไฟ มืออุ้มใจเชื่อมความสัมพันธ์ ทักทายกัน หลังบ้านจอจอ ชวนไหลร้องเพลงต่อผ่อนคลายเมื่อยล้ากับงา
พี่จุ๋มพร้อมไหมเนี่ยพี่จุ๋ม
น
พี่จุ๋ม
สังคมออนไลน์ ย่อโลกให้เราใกล้กัน
น่าจะคุยโทรศัพท์อยู่
ร้องเพลงสนุกสนาน ใจฉันทุกวัน
คุยโทรศัพท์ ไม่เป็นไร ข้ามมาก่อนก็ได้นางคุยโทรศัพท์
โศกนัก รักกันเอาไว้ เพื่อนในจุด TikTok โอ้ยตกใจจะอยู่เมืองนอก แต่ใจรักไทยยิ่งนัก
นางไปไม่เป็นแล้วไปใช่นาง
ก็ตกใจทีนี้ก็ไปแล้ว
ไหม นางเสีย
ดนตรี
ไม่เกี่ยวไม่พี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยพี่อย่ามานี่พี่อย่า
นางเสียสมาธิ
พี่อย่า
ไม่ บอกว่าสมาธิมันไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเอาฮุกท่อนฮุกก็ได้
ตกลงผมได้ฟังไม่เต็มเพลงดีๆเลยสักทีใช่ไหมเพลงที่ร้องเนี่ย
เอาใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
ไม่ เดี๋ยวให้พี่สมหวังร้องให้พี่เดียวก่อนเดี๋ยวเริ่มใหม่
ทีหลัง เดี๋ยวไม่คุยกันก่อนทีหลังห้าม
ไม่
ไม่ใช่พี่บ่าวเดี๋ยวแป๊บนึงคุยกันทีหลังอย่าทำแบบนี้นะไม่อย่าโทษนู่นโทษนี่นะไม่เอานะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการปรับจอเลยไม่เกี่ยว
คือเรา อุตส่าห์ประหยัดหน้าจอไว้
ไม่มันตกใจไง
ว่าเพลงนางเต็มไม่ได้เต็มสักทีหนึ่ง อะไรของเธอ เราอุตส่าห์หน้าจอไว้รู้จัก อารมณ์เสีย
เดี๋ยวซ้อมก่อนค่ะซ้อมก่อนเอาแป๊บนึง เอาเชิญพี่สมหวังค่ะ ต้องให้เต็มเอา
ผมเธอว่างไหมเธอคุยเสร็จยัง
So okay. Okay.
You okay? You are ready?
Ah, I'm out already.
You?
ว่างว่างเหรอพี่จุ๋ม
I'm already.
Yeah.
ว่างว่างเหรอพี่จุ๋มเขาจะตบกันอยู่แล้วพี่คุยโทรศัพท์ข้างบนเขาจะตบกันอยู่แล้ว
Yeah. ใครคิวใครเหรอ
นี่แหละผู้จัดกับนี่แหละข้าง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 นี่แหละ
คิวเธอไง
โอ้อ้าวพี่สมหวังค่ะ
พี่จุ๋มไง
เอาถ้างั้น
โอ้เหรอ
ไม่เขา
เอาแต่จุบ
จะตบพี่
อ๋อ
ผู้จัด
เธอ
ดูแลพี่ดีๆนะอันตรายนะมาตรงเนี้ย
คุยโทรศัพท์อย่างเดียวอ่ะไม่สนใจไง
ตบจูบไหม
คุยธุรกิจ
ไปตบจูบกันแล้ว อย่า
Chaud Fontaine,
ให้ฉันต้องอิจฉามากไปฉันโดนลงนะ
wees klaar voor verandering.
ซ้อมคนเดียวก่อนนะ
ยังจะซ้อมอีกเหรอ ยังจะร้องอีกเหรอ
จะเอาให้ได้
มองดาวแสง
ไม่ยอมแพ้
ข้างใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้าน จะรู้หรือไม่ คืนนี้มีคนเหงา ปากปั่นกับดาวบอกว่า ยัง
พี่เดี่ยวไม่ต้องเคาะก็ได้นะครับพี่เดี่ยว
ในวันที่นกบินแลนมา
นอนฟังเพลงสบายๆไปพี่ไม่ต้องเคาะหรอกครับ
ปีความ
ไม่เป็นไรไม่เน้นเคครับช่องผม
กลางเมืองหลวง
ไม่ต้องเคาะครับผม
ความรู้ต่ำติดตาม
ที่นี่เน้นฮาครับเน้นฮา เราเน้นฮาอย่างเดียว
ใช่ครับเน้นหาไม่เน้นเคนะ
เน้นฮาเราเน้นมีความสุขสนุกสนานพี่
ใช่ครับผม
เราไม่พลิกน้องอันเราไม่ได้พลิกแล้วเรื่องเคพลิกไปก็ตอนนั้นเราจะได้ของชีวิตได้
ห้องเช่า ข้าวนินทา
มัน
มันเดินหมดใจ ได้ตาม
นู่นอะไรเขาปิดไมค์พูดอยู่คนเดียวเนี่ย
คือความจริงที่ทำให้ถอย แต่ใจดวงนั้น ไม่ยอมไว้ ความฝัน
ใส่ inner หน่อย
และคำสัญญา
ใส่ inner หน่อยเธอ
อ่อนห่างใจรัก บ้านเราวันนั้น ความหมายไม่เคยแปรผัน ยังเชื่อสักวันฟ้า
ฟ้าคงเข้าข้าง one two three
อยู่บ้านเรายามหนาวความหนาวแค่เพียงกาย
ข้างหนาวแค่เพียงกาย
ทางกองไฟ
ข้างกองไฟ
ยังมีไอ
ยังมีไออุ่น
กลับจากนา ยังหอมมัน
ยังหอมละมุน
ดอกนาที
ดอกลา
ลอยลงทาง
ลอยมาผ่านทาง
อยู่เมืองหลวงยามหนาว ทนหนาวทนเดียวดาย ตาแสงไฟ นีออนก็ไม่ ดังเศษดาว ลอยในฟ้ากว้าง นี้เส้นทาง จะเป็นอย่างไร
ขอบคุณครับสำหรับใจส้มขอบคุณครับ
ลมหนาว
เอ๋ ร้องเพลงได้หรือยังพี่บ่าวเอ๋
มีงานที่ สวัสดีน้องจุ๊บแจงจ้า
สวัสดีน้องจุ๊บแจงด้วยนะครับ สวัสดีทุก user นะครับที่เข้ามานะฮะ
ฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะคะ ร้องได้ก็จะร้องร้องไม่ได้ก็จะเปิดให้ฟังนะคะร้องไม่ได้ก็จะโยนให้ผู้จัด
โยนอะไรมาก็ได้อย่าโยนขี้มาก็พอ
โยนไม้ให้ผู้จัด
เอานึกว่าอันชินแล้วกับการถูกโยนขี้ยังไม่ชินเหรอน้อง
อยู่บ้านเรายามนั้น
ยังไม่ชินอีกเหรอ
อย่าพี่อย่าลื้อฟื้นอย่าลื้อฟื้นอย่าลื้อฟื้น
รัก
ไม่นี่
<laughs> จุก
ไอ้นี่พี่พูดเรื่องจริงยังไม่ชินอีกเหรอ
กลับจาก
น่าจะชินกันได้แล้วนะ
ความลำ ดอกรัก ร้อยลง อยู่เมืองหลวงยามนั้น
ได้ครับพี่เดียวขอบคุณมากนะพี่เดียวขอบคุณมากๆนะครับพี่หลับฝันดีนะครับผม
พี่บอก พี่เดียว เราฟังเพลงก่อนเราฟังเพลงก่อนพี่เดียวแหมฟังเพลงผมร้องก่อนสักเพลงนะพี่เดียว รอแจรอคิวแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอนิดนึงนะ
มีเส้นทาง
ขอบคุณครับพี่บ่าวเอ๋
ขึ้นไปแล้วเราฟังเพลงก่อนสักเพลงเลยพี่
พี่เดียวรอฟังอีกเพลงหนึ่งอดใจฟังอีกแป๊บเดียว3
รังตา
นาที
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เกิน25 นาที
ยังเห็นดอกไม้ ในแสง ลมหนาวคืนนี้ ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้ว ในเมือง
ในเมืองใหญ่
เฝ้าฝัน
เฝ้าฝันถึงวันได้ดี
ถึงวันได้ดี มีงานที่
มีงานที่
วัด
ตามวาดหวังไว้
ขอบคุณครับพี่บ่าวเอ๋
วันหนึ่งที่หัวใจ
จะหอบรักไป
พบ
ซบ ไอเธอ
คือวันหนึ่ง หัวใจ จะหอบรัก
ขอบคุณนะครับสำหรับกล่อง
พบ เพลงอะไร
เอาพี่บ่าวทำหน้าที่ด้วยนะ
เอ้า ของเพลงไม่ใช่เหรอ
สองเพลงพี่สองเพลง
ใจเย็นๆเจ ใจเย็นๆ
หนูสอง
เธอสองเพลงเลยค่ะ
พี่เขียวหวานสวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะพี่หวานพี่หวานจ๋าขอขึ้นมาเลย
สวัสดี สวัสดีพี่เขียวด้วยนะคะพี่เขียวหวานด้วยนะ
เดี๋ยวฝากด้วยไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ดึงได้นะดึงได้นะพี่สมใจ ผมตั้งแล้ว ฝากดูด้วย
ได้ครับได้ครับโอเคโอเค
ไปห้องน้ำแป๊บ
อันที่เรามีกัน อยู่ๆก็พั มาทิ้งกันไป
แป๊บนึงเด้อ
เยียวยา อกหักใจ ไม่เคยลืมลง นี
รู้ว่าตัวเอง
มันแรงเคยอยู่ เรื่องราวในหู มันตามมันเตือน จะมองได้ยอมกัน เอียระเรือนตาหรือละลงไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเธอเคย รักใคร ไม่อยากรู้ว่าเธอ
ว่าน้อง รักใคร
เคยถูกใคร หลอกลวงเสียคน
หลอกจนเสียคน
อย่าง ไม่อยาก ให้ชีวิต
อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร
ใคร ไม่อยากรู้ว่าเค
ไม่อยากรู้ว่าเคย
ย รักใคร ไม่อยากรู้ว่าเธอ
หลอกใคร
เคยถูกใคร เราจนเสียคน
เสียคน
อย่างนี้ ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็น
อย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเอง
ใคร
เป็นใคร
ไม่อยากรู้ว่าเคยมาร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเธอเคยให้ชีวิต
อย่ารู้เลยดีแล้ว
ใกล้แล้วใกล้คิวแล้ว
บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ดีกว่ารู้นะ
ไม่อยากรู้ว่าตัวเอง เป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคย รัก
สวัสดีนะคะสวัสดีมาดามแอนด้วยนะคะ
อยากรู้ว่าเคยถูกใคร เราจนที่คน อย่างนี้ ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครไม่อยากรู้ว่าเคยนอนร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเคย ให้ชีวิต ใคร ส่งไม่ต่อเลยค่ะ
ไปก็แล้วพี่เดียว
ใครไปไหน
เพลงเข้าไหม
เข้า
โอเค ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร
เห็นฉันเป็น
ในดวงใจของเธอ เห็นจะมี มา
สวัสดีพี่สาวครับ
ใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไร
พี่รัตดา
ว่าฉัน
พี่รัตดาสบายดีไหมคะ
ไม่ใช่คนนั้น ยิ่งให้ความรัก
ไม่เห็นพี่รัตดานะ ไกล
มันจะทำ อะไรเนี่ยเป็นดราม่าเป็นดราม่าเหรอ
ลองหยุมดูดิพี่จุ๋ม
ฮะ
ลองหยุมดูดิพี่จุ๋มลองหยุมดูดิ
เหมือนเป็นเงา
ไม่ได้เป็นผู้คุม
ไม่มีตัวตนแต่ฉัน
อ้าว ดูใหม่สิ
เจ็บตรงที่รู้
ว่าพี่รัตดาแก
ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉัน
ไหม
สวัสดีครับน้องจุ๊บแจง
เธอจะรู้สักวัน ว่าเงาที่เห็น
รัดดาก็ครึ่งหนึ่งของชีวิต
ไม่ใช่ที่เป็น
น่ะไม่เห็นพี่ระดาไปแล้วพี่ระดายกซ่อนยุทธมา
วันที่คาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ ลือลางลากันไปนายเพื่อนไปไหนอะเพื่อน มาแล้วไม่แวะไม่ตักเลยนะ นิสัยไม่ดีจังเพื่อน
อยู่นั่นแหละอยู่ฟังอยู่ พี่แสงสวัสดีจ้าพี่แสง
ในความจริงของเธอแสนต่างกันแค่ไหน ในความจริงของใจ รักเธอมากเกินใครต้องเก็บเอาไว้
ทำไมหน้าจอผู้จัดมืดอีกแล้ว
ในใจ ไม่บอกเธอ
ปรับแสงขึ้นสิ
อย่าดีกับฉันได้ไหม
ปรับสุดแล้วพี่ จุ๋ม
เหรอ
อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไร ว่าฉันไม่ใช่คนนั้น ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับใจส้มขอบคุณนะครับ
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร
คุณอะไรคุณตุ๊ก
และไม่มีวันเป็นฉันเธอจะรู้สักวัน
ตาเหรอ ขอบคุณนะครับสำหรับใจส้ม
ว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นอย่างที่คาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ
เปิดกล้องพี่เมินเปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
หรือลา กันไป คิดถึงเพื่อนดาจังเลยไม่น่าเพื่อนดาเป็นเสียงเพื่อนดาไล่วันหลง
ไล่วันอะไรอ่ะเป็นเดือนเป็นเดือน2 เดือนแหละ
ไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉันเธอจะรู้สักวัน
แชร์หาใครก็ได้
ว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็น
ยกเว้นพี่หนิง
กำลังจะกด
ที่จะคาดฝัน
เมื่อกี้คุยกับไอ้หนิงอยู่เมื่อกี้
อยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ
แชร์มาดิแชร์มาดิ
ไม่หนิงไม่
แชร์มาดิ
มันไม่เข้าหรอกโทรศัพท์พัง
หรือราง
โทรหา
เอาโทรศัพท์พังเหรอ
ลากันไป
อีกเครื่องหนึ่งพัง
เล่นจนโทรศัพท์พังเลยเหรอ
เพื่อนดาเพื่อนดาเพื่อนดาจ๋าขึ้นมาเร็ว จะหลบเพลงให้แป๊บหนึ่งขึ้นมาเร็ว ลีลาจังนะเธอนะ
สวัสดีคุณเปิ้ลด้วยนะครับ
เพลงเข้าไหม โอเค เข้า
ขอบคุณนะครับคุณเปิ้ลสำหรับการเข้าจอเข้าใจนะครับ
คิวใคร
โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจ
เดี๋ยวเลยมีเพลงเลย
โอ้ย
รีบจังเธอรีบไปไหนอ่ะ
ทำไม
มา
นี่ทำไมดูจังอ่ะ
ร้อง
เดี๋ยวก่อนกันจะร้องอีกเพลงเลย
เออ
โอ้ย
ใจเย็น
ทำไมไม่มี
เล่นอะไรกันแค่นั้น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ทำไมเดี๋ยวนี้พูดไม่มีหางเสียงเลยฮะเดี๋ยวนี้พูดไม่มีหางเสียงเลยนะ
อยู่ใคร
อยู่ๆแล้ว
อ๋อ
อยู่ใคร
คิวใคร
เหรอ
คะ
อยากให้ใช้
โอ้โห
เอาใช้ก็ได้ สวัสดีค่ะ พี่เปาเอค่ะ
อยากถามเธอนะว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือ
เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่สาวน้อย
เปล่า วันนี้
ยินดีต้อนรับนะค
สวัสดีน้อง
ฉัน
ะ
จุ๋มด้วย
สำคัญ กับใจ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีพี่สมใจ
เธอหรือเปล่า
ไม่เจอกันนานเนาะน้องจุ๋มเนาะเป็นปีอะ
ก็เหมือนเธอ
ทำงานที่ไม่มี
สวัสดีน้องอัน
ยัง
เวลาเลย
ด้วยครับ
คิดถึงเขา ทุก
สวัสดี
งานเยอะ
นาท
ครับ
ค่ะ
ี รักที่ได้
มียังหางเสียงอะ
จากเขา
พอใจไหม
เธอก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดี
พอใจไหมคะ
เหมือนเธอยังมี เยื่อใยใจกับเขา อยู่เลย
เอาให้ได้เรื่องอ่ะพี่จุ๋ม
ตั้งแต่คบกันมา
เล่นให้ได้เรื่องอ่ะ
จนวันนี้เธอมีฉัน
เธอมีฉันเอาไว้
ไว้ ทำไม
ทำไม
ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มัน ค้างคา
ค้างคา
โอ้
แต่ฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
ย เปล่าเลย
ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงา เรายิ่ง ห่างไกล
ไอ้เหี้ย
หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่
นี่ถ้าฝนตกนะพี่จุ๋มข้างหลังเขาเนี่ยจับกบจับเขียดได้เลยนะนั่นนะ
ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม
เออหนูอยากกินต้มเขียด
บรร
จะให้ ว่าเธอ รักฉันบ้างหรือเปล่า
ยากาศมาได้
พี่อยากกินไข่อึ่งอ่ะ
บอกพี่สมหวังหาผู้บ่าวตชดให้น้องหน่อยสักคนก็ไม่ได้
เธอมาแบบนี้ฉันจะหายเพลียเธอ ลดความมาเองหน่อยจ้า เขาคนนั้น
เห็นว่าหนูขี้เมาหนูก็รักคนเป็นนะพี่นะ
ไอ้เรื่องนั้น ฉันรู้ว่าเธอก็รัก
เหลืออีก 3 เหรียญนะเอายุทธ
ฉันรู้
เอาอีกยุทธมาเก็บจุ๋ม
ฮะ
เหรียญเหลืออีก3 เหรียญ
ว่าเธออยากรักฉันรู้ว่าเธออยู่ฉันรู้ว่าเธอคิดถึงแฟนเก่าฉันเข้าใจหมด
กองลอยอยู่เหลือ 3เหรียญน่ะเอาอีกยุทธมาเก็บ
เดี๋ยวเอายูนิตเข้ามา
แต่ว่านั่นแหละ เธอช่วยลด
อย่าดังอย่า
คิดถึงพ่อของ
ดีกรีความ
ดังอย่าดัง
ลูก
อารมณ์หน่อยได้ไหม รู้ฉันรู้อารมณ์นั้นฉันจะเข้าใจ
ไม่พ่อของลูกก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้ หนูบอกว่า พ่อของลูกก็เป็นเพื่อนกันอยู่ก็บอกว่า
ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทน
มีเธอมีเพื่อนบ้างไหม
ของใครหรือเปล่า
มันด่ามึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า
ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ ช่วยบอกมาคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่ติ๊กสวัสดีด้วยนะครับ
ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้
อุ้ยทันด้วยพี่สาวน้อย 3 เหรียญ
เธอมีฉันไว้
ขอบคุณ
ทำไม
ก็บอกแล้วไงว่าเหลือ
ครับ
ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มัน
3
ค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทน
ไม่ทันแล้วพี่จุ๋ม คนใจง่ายอ่ะไม่ทันแล้ว
ของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงา
ไปแล้ว
มาทำไมครับคนใจง่าย
ก็อันเอามาเก็บไง
ห่างไกล
มาช้ากว่าอันไง
หากฉันไม่ใช่คนที่เธอ
คุณมาทำไมครับผมกล่องไม่มีนะครับ
อยากให้มาอยู่ ในหัวใจ จะเอ่ยมาสักคำได้ไหม
มันก็สนุกดีเนาะ
จะได้หายข้องใจว่าเธอ
โอ้ยน่าสงสารเข้ามาฟาวเลย
รักกันจริงหรือเปล่า
หมดเลย หมดเลย
หมดแรงเลย
หายข้องใจว่าเธอ
เอาโยนต่อแล้วเก็บเลย
รักฉันจริงหรือเปล่า
เขามาเครื่องนี้มันจะค้างเห็นไหมมันค้าง
ไม่ของพี่ก็ไม่ดีนะเน็ตวันนี้
อ่ะ ส่งไมค์ต่อเลยครับน้องอันพี่เอ๋ร้องเพลงไหมอ่ะ
พี่บ่าวเอเลยครับ
โอเคครับส่งไมค์เลยพี่บ่าวเอเลยครับ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเหรอพี่บ่าวเอ เดี๋ยวเพิ่งร้องคุยกันก่อน ได้ข่าวว่าเครื่องนู้นพังนี่ซื้อเครื่องใหม่แล้วเหรอ
เขายังไม่เปิดไมค์เลยเขาไม่เปิดไมค์เลย
ไม่ ไม่ได้พังแต่บังเอิญสายเครื่องหนึ่งคุยกับ ไอ้นั่นอยู่ ไม่อยากวางเขา
อ๋อคุยกับคนรู้ใจ
<laughs> ใช่
คุยกับผู้สาวอยู่
เออนั่นนะ
ไม่ใช่ว่าคุยกับไอ้นั่นอยู่ไม่ใช่คนรู้
อ๋อ
คุยกับผู้สาวอยู่
ใจโอ้ยพี่เอ๋นี่พูดไม่เพราะ
คุยกับผู้สาวอยู่
โอเค
เออ
ก็ดีนะพี่บ่าวเอที่มีผู้สาวไว้คุยอยู่
รู้เรื่องกับเรื่องแล้ว
ไม่เหมือนเราไม่มีใครไว้คุย
คือมัน ติดมันติดสายไว้อยู่ไงจะขออนุญาต วางครับบางทีมีเมื่อคืนนี้นะนอนหลับก่อนเขาไม่ได้คุยปกติก็ สว่าง
ขอบคุณครับ
อืม
พออย่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวมีดราม่าอีก
ก็ดีเลยจะได้ไม่เหงาพี่บ่าว
เดี๋ยวดราม่าอีก <laughs> ปิดกล้องแล้วนะ
พี่เอ๋จะได้ไม่เหงา
ใช่ใช่เราอยู่คนเดียวมานานมาสักหน่อยเนาะหาเพื่อนคุยไปงั้นแหละ
จ้า
อายุก็เยอะแล้ว
ดีใจด้วย
เหมือนกันเลยพี่บ่าวเอเหมือนกันเลยครับ
โอ้ย
เหมือนหนูเลย
เหมือนพี่เลยพี่อยู่กับแอปอะมีความสุขทุกวันอะเออเห็นแต่ละแอปสิ
เข้าไหมเข้าไหมคุณดนตรีเข้าไหมครับ
เข้า
เข้า
เอาเนาะ
พี่ก็มีความสุขกับแอปไม่เห็นมันต้องมีอะไรหามา ให้ปวดหัวเลย อยู่กับแอปก็มีความสุขได้พี่สมหวัง
อ้างว้างทุ่งท่วงแสงสีดอกจาน แต้มแต่งสีทุ่งอีสานสวยตะการด้วยมวลไม้ ป่า ใกล้เดือนหก ฝนก็ตกโปรยปลายลงมา เธอมองสู่เมืองฟ้า ทิ้งไรนาลืมทุ่งดอกจาน ลมแรงพัดผ่านดอกจานสะพัง จนคำนกกากับรังหากร้องสั่งโอ้ บิลาไป นกเจ้าเอ๋ยเห็นคนรักข้าบ้างไหม เธอจากไป ไกล ใจข้าพลำพา อีสานบ้านหา